เสน่ห์นางครวญสัปดาห์หน้า ไม่ได้ด้วยเล่ห์ก็ต้องใช้แผนชั่ว
คุณลำเพย แผนเกิดอะไรขึ้น คุณพี่
เป็นอย่างที่น้องว่าใช่หรือไม่
คุณพี่กำลังเข้าใจน้องผิด
ไม่ต้องพูดอะไรอีกแล้ว เอาแม่ลำเพยไปขังไว้ ห้ามไม่ให้ผู้ใดให้ข้าวให้น้ำ ไป
กำจัดทั้งทีต้องเอาให้ตาย
ข้ากำจัดเสื้อหนามเองเช่นนี้แล้ว แล้วรางวัลของข้าล่ะ
เมื่อไม่ตายดีจึงกลายเป็นผีทวงแค้น
เกิดอะไรขึ้นครับก็งบหลบก่อนดีกว่าครับ
พวกมึงทุกคนต้องตาย
งามตาขึ้นเป็นใหญ่ชะตากรรมของคนเรือนลำพลับพลายจะเป็นอย่างไรต่อไปติดตามได้ใน
นางลำเพย
เสน่ห์นางครวญทุกวันจันทร์ถึงวันพฤหัสเวลา 1 ทุ่มตรง